คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดมากเนาะ กลัวนู่นกลัวนี่ไปหมด อยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์ บางคนก็กลัวคนอื่นตัดสิน บางคนก็กลัวคนมองไม่ดี บางคนก็แคร์เสียงชาวบ้านป้าข้างบ้าน แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่กลัว don't afraid จะไม่กลัวสิ่งใดละ ขอแค่มีเธอ แล้วบางคนสิ่งที่กลัวที่สุดคืออาจจะกลัวสูญเสียคุณไปเนี่ยค่ะนะคะ ถ้าไม่รีบทำอะไรสักอย่าง มันมีสิทธิ์ที่ว่าคุณอาจจะเปลี่ยนใจไปจากเขา หรือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เนี่ย ถ้าเกิดสะดุดให้ไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หรือถ้ายังอยู่ก็แบบว่าแค่มีคุณน่ะ เขาก็ไม่กลัวอะไรละในโลกใบนี้นะคะ ขอแค่มีคุณอยู่ข้างกาย ถ้าเกิดว่ายังดีๆกันอยู่นะคะ You inspire me เธอเป็นแสงสว่าง เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน คุณอาจจะมีอิทธิพลต่อใจเขามากนะคะ แล้วเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากจะทำนู่นทำนี่ บางคนก็อยาก เขาก็อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นก็เพราะคุณ Take time เขาอยากจะใช้เวลากับคุณค่ะนะคะ บางคนก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกันเลย อยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ได้ใช้เวลาด้วยกัน เพราะว่าการใช้เวลาด้วยกันมันทำให้เราเรียนรู้กันมากขึ้นนะคะ เรียนรู้นะคะ ต่างฝ่ายชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ อย่าใช้เวลาจริงๆนะ แล้วเขาบอกว่า wanna kiss wanna kiss so much อยากเจอหน้าด้วยล่ะ <laughs> อยากสัมผัสริมฝีปากด้วยนะคะ อยากใช้เวลา อยากรู้ว่าคุณจะชอบไหมอ๋อ <laughs> บางคนถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกันเนาะ เขาอยากจะมาเห็นหน้าคุณชัดๆ ใกล้ๆ ตัวเป็นๆ แล้วก็อยากจะเคลียร์กับคุณด้วยนะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันติดค้างในใจเนี่ยค่ะ นะคะ เคลียร์ว่าจะยังไง แล้วก็จะไปกันยังไงกันต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วตอนนี้อีกในหนึ่งถ้าก่อนอันนี้เขาไม่รู้จะทำอะไรในความสัมพันธ์ดีอะค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มชัดขึ้นแล้วแหละว่าจริงๆอะเขาควรจะต้องทำอะไรนะคะ กับคุณหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในทิศทางไหนด้วยนะคะ อุ้ยเขาบอกว่าคุณน่ะน่ารัก คุณเซ็กซี่ดึงดูดและเย้ายวนมากเลยนะ คุณน่ารักอะค่ะ แล้วคุณบอกว่ามันมีการที่เขาห่วงคุณด้วยอะช่วงนี้คุณดูดีขึ้นหรือเปล่า แอบดูแซ่บขึ้นไหมอะนะคะ เขาบอกเป็นความรักที่เขามี passion มากๆเลยนะ ในชีวิตเนี้ยนะคะ เพราะคุณมีแรงดึงดูดและเย้ายวน ถ้าใครบางคนไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะ เขาอยากจะแสดงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้นะคะ แล้วถ้าตอนนี้คุณนิ่งใส่ เขาเริ่มเดาใจคุณไม่ออกอ่ะ คุณไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเหมือนแต่ก่อนเนี่ยจนบางทีเคยอยากจะแบบค้นให้ลึกในใจคุณว่า คุณยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมปะนะคะ บางคนอยากจะแสดงความรู้สึกผ่านการกระทำหรือผ่านของขวัญหรือสิ่งที่คุณแบบ คุณอยากได้อะไรเขาจะแสดงให้คุณรู้ว่าเขารักคุณขนาดไหนนะคะทำไมมีแต่ kiss kiss อันนี้ก็ kiss I love to kiss you badly อยากจะ kiss คุณมากๆ อยากจะจูบแบบร้ายๆร้ายๆแบบอารมณ์เหมือนพระเอกซีรีส์แรงๆเนี่ยเหรอ คือร้ายๆแบบว่า ไม่ใช่แบบทำรุนไม่ใช่รุนแรงแต่แบบว่า อารมณ์แบบกระชากว่าเธอเป็นของฉันแบบอะไรร้ายๆแบบคนที่แบบว่าหวงอ่ะเขาชอบดูหนังเหรอ เขาชอบดูอะไรแบบตบจูบหรือเปล่าแบบไม่รู้ช่วงนี้คุณดูเซ็กซี่แบบจนแบบอยากจะแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยนะ